ได้เวลากินอีกแล้ว เปิดเลย อุ้ยน่ากินจังเห็นแล้วอิจฉาพวกเธอเลยอะสีชมพูนี่แหละของโปรดฉัน กินให้อร่อยนะ อย่าลืมเผื่อผู้บรรยายด้วยล่ะอ๋อฉันอธิบายไม่ถูกเลยอะว้าว น่ากินจัง ไหนลองของฉันดีกว่า ใช่แล้ว ลองชิมตอนนี้เลย ทำไมอร่อยแบบนี้ อ๋อคิดออกแล้ว ฉันว่าเรามาต่อขนมกันดีกว่านะ เอาละพร้อมนะ โอ้ว้าวความคิดเธอนี่สุดยอดไปเลยเฮ้อมันใหญ่ไปไหมเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันจะกินให้หมดเลยนะ ฮะมันต้องเป็นของฉันสิไม่ ฉันคิดออกแล้วทำไมเราไม่มาแบ่งกันล่ะเอาละฉันจะเริ่มแบ่งครึ่งขนมแล้วนะสุดยอด ก่อนอื่นจะต้องใส่แว่นเพื่อความปลอดภัยเริ่มกันเลย แมรี่เธอดูชำนาญชนะเนี่ยเอาละนะ ใกล้จะได้แล้วเก่งมากเลยแมรี่ว้าวโอ้แม่เจ้านี่มันสวรรค์ชัดๆเลยอะ <laughs> กินแล้วนะอืมรสชาติมันอธิบายไม่ถูกเลยอะแมรี่เป็นไงอร่อยไหมน้ำลายผู้บรรยายไหลแล้วนะเนี่ย ดีใจนะที่พวกเธอแบ่งกันได้ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดนะจ๊ะ <laughs> กินแล้วอย่าลืมเหลือให้ฉันบ้างนะสาวๆโอ้ my god ปืนเงินนี่นะนี่มันเจ๋งไปเลยเรามายิงเงินพวกนี้กันเถอะนะวาว <laughs> สนุกจังเลยอ่ะฉันเลยอยากจะเล่นบ้างจริงๆเลยอ่ะว้าวปังปังเงินสีชมพูออกมาจากปืนแมรี่เยี่ยมไปเลยอ่ะใช่แต่ยังไม่หมดนะจ๊ะสำหรับเงินทั้งหมดนี้เธอจะได้ขนมพวกนี้ไปเลย <gasps> ขนมน่ากินจังชอบอ่ะเดี๋ยวขนมพวกนี้สิทุกคนอ่าเริ่มจากตรงไหนก่อนเอานี่ละกันขนมยาสีฟันแม่ความคิดไม่เบาเลยนะอ๋อใช่ ตอนนี้ก็ถึงตาฉันบ้างแล้ว มานี่มานี่มานี่ต้องอย่างนี้สิ <laughs> อะไรกันเนี่ย แมรี่เดี๋ยวนั้นสิ หรอนี่จะได้เงินแบบนี้ได้ไงอ่ะไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะโอ้โอ้อย่านะวิปครีมทั่วหน้าเลยเจ้าวาว <laughs> พวกเธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอ่ะไม่ได้การแล้ว อ๋อมือนั่นเออแม่นาคด้วยนะว้าวความคิดเธอในช่างแยบยลซะจริงๆเลย <laughs> เตรียมตัวให้ดีนะแมรี่เธอรู้นะว่าต้องทำไงอ่ะ ไม่ ไม่เอานะแบบนี้ก็เท่าเทียมกันหน่อยนะ ว้าว ฝากไว้ก่อนนะ โอ้คุณพระ ดูไอศครีมแสนอร่อยนี่สิ แล้วก็เค้กสีดำสุดเจ๋ง จูลี่รีบกินเลยเฮ้ยรอไม่ไหวแล้วนะเนี่ยเธอก็ด้วยใช่ไหมสเตซี่ฉันรู้ว่าอันนี้มันต้องสุดยอดแง่หมุนวงล้อซิว่าจะได้ท็อปปิ้งเป็นอะไรเอ่ยสเตซี่เอาเลย <gasps> bubble gum topping candy ไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> แล้วเราก็จะบอกว่าซอสหยุดมันต้องออกมาสุดยอดแง่ๆเลยอะ
Oh yeah.
ในที่สุดก็ได้กินสักที <laughs> อ่าและฉันจะได้อะไรกันนะตื่นเต้นจังโห มันไม่ใช่ยาสีฟันซะหน่อยอ่ะมันคือขนมต่างหากเฮ้ยก็ยังชั่วใส่ลงไปในไอศครีมของจูลี่คงอร่อยนะดูไหนดูสิ โอ้ สเตซี่สุดยอดบอกกี้รสสตรอเบอรี่แสนอร่อย perfect สำหรับเค้กเธอเลยนะ อืมสตรอเบอรี่หอมกรุบกรุบเชียว จูรี่หมุนอีกครั้งสิจ๊ะขออันเจ๋งๆสักทีเถอะอู้ ฮะนี่มันอะไรอ่ะเอ้ยสวยแล้วซอสพริกนี่นะได้ยินว่าซอสเนี่ยเผ็ดโคตรๆไม่รู้สิเธอจะกินได้เหรอจูสเดี๋ยวรสชาติไอศครีมก็เสียหมดหรอก
Wow.
โอ้โอ้แม่เจ้าเผ็ดเผ็ดเผ็ดจะมาเลย น้ำปั่นเย็นเจี๊ยบ ช่วยชีวิตฉันทีเออเธอไหวมะ ฉันรู้ว่ามันเผ็ดดื่มเข้าไปเยอะๆเลยเออก็ยังชั่วไปกันต่อเลยนะ เฮ้ยสาวๆพร้อมยังว้าวนี่ใครจะเปลี่ยนหลอดไฟกันเหรอคิดว่าอะไรมันอยู่ข้างในเหรอเรามาหาคำตอบกันเลยเอาล่ะ อู้ใช้ได้เลยนะเนี่ย <laughs> หมดแล้วจะมันเลยเซ็งเป็ดอ่ะ เฮ้ยดูเหมือนของสเตซี่จะเยอะกว่าหรือเปล่าอ่ะ อืมอ๋อ อย่างน้อยเธอก็ได้เจ้านี่มา เดี๋ยว เอามานี่นะสเตซี่ ฮะนี่มันโกงกันชัดๆเลย อีเธอใช่โกงแน่นอนอ่ะเฮ้ยไม่แฟร์เลยนะ เดี๋ยวเจอฉันบ้างยายจูสอย่าหัวร้อนเชียวนะ เป็นไงทีนี้พวกเธอนี่เล่นเป็นเด็กไปได้อะ สาวๆมาดูวงล้อสุดอลังการนี้สิแมรี่ลุ้นโทรศัพท์เคลือบทองได้ส่วนอมยิ้มขนมหวานหวานเนื้อเกณฑ์จุง โทรศัพท์ ได้มัชเมลโล่ ได้โทรศัพท์ก็คงจะดีอ่ะทำไมไม่ทำสมูทตี้นะใส่ขนมลงไป ใส่ส่วนผสมที่สาม เออต่างหูอร่อยซะไม่มีอ่ะดูลอรี่จะ happy สุดๆเลยอ่ะ หมุนวงล้อส่วนผสมรอบสุดท้าย เอาขึ้นไปปั่นได้เร่งความเร็ว เริ่มจะเป็น candy shake แล้ว ว้าวรับรองอร่อยเหรอ อืมนี่แม่อย่ามาแย่งนะของเธอก็มีไม่ใช่หรือไงอ่ะอ๋อใช่ขอมามาปั่นเครื่องดื่มแพงกันดีกว่า แต่ว้าวสีสวยตาแตกมากวิบวับเชียวแต่รสชาติคือศูนย์ เอามานี่โทรศัพท์จ๋าลงไปเล่นน้ำเลยปะ หยาบคาย เอาคืนมานะ เฮ้ย ฮะฉันฉันฉันเอามือออกไม่ได้อะของคำกำลังแข็งตัวแล้วไม่ เออสวยแล้วไง ทำไงดีก็ดื่มสมูทตี้หวานๆไง ลอรี่แมรี่กดปุ่มกันเลยจ้าใครจะทนไหวให้ฉันก่อนสิ คุกกี้อันยักษ์มาแล้วจ้าทองคำกินได้ด้วยเหรอ พิเศษใส่ไข่ไปเลย อืม แต่ฉันกดบ้างนะ อ๋อใช่ นี่ไง แค่ใส่คุกกี้หน้าตาธรรมดาธรรมดา แต่สีก็พิเศษอยู่นะ เอาอีกเอามาอีกเยอะๆเลยอ่ะเป็นหอคอยคุกกี้ดีขึ้นเยอะ ย่อย ทำแค่นั้นน้อยไปเปล่า ดูฉัน ตัวแม่มาเองอย่างงี้ มาแล้วโห โอ้ ดูท่าจะไม่ work คุกกี้เลอะเต็มตัวไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยเบื่อจริงๆหาอะไรทำดีกว่าดีเลยมาฟังเพลงแก้เบื่อดีกว่า Yes ร็อก <laughs> แม่ลีน่าเธอนี่เล่นใหญ่จัดเต็มตลอดเลยนะ ว้าวเฮ้ยอิจฉาคนรวยจริงๆเลยโอ้โหนี่มือถือรุ่นไหนอะพอเปิดเพลงแล้วเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเฉยเลย Wow. แรปเจ๋งชุดก็เจ๋ง <laughs> แหมทุกคนดูสนุกจริงๆเลย ว้าวชุดเธออลังการงานสร้างมาก เธอสวยจังเลยนะฉันชอบชุดเธอจังเลยอ่ะเฮ้ยมีแต่คนชมใหญ่นั่นไม่เห็นชมฉันบ้างเลยนี่แน่อ๋อผักคนรวยเหรอแบบนี้จะต้องแก้แค้นทีนี้ดูฉันนะ ฉันน่ะมีหูฟังวิเศษสีชมพูฉันชอบเพลงป๊อปมากเลย <laughs> รีน่าเธอจะทำอะไรอ่ะ เย้ยหมูอุดอุดเหรอ <laughs> นี่พวกเธอดูนี่สิชุดหมูชมพูชมพูแหมอยากกินโจ๊กเลยฮะนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่แคลส์เธอก็น่ารักดีนะ <laughs> อรุณสวัสดิ์จ้าสาวๆ เช้าแล้วนะตื่นเร็ว มีลูกโป่งด้วยเหรอ ว้าวลูกโป่งพวกนี้มาจากไหนอะนั่นสิอยู่ๆมาอยู่นี่ได้ไงอะแต่ว่าสีชมพูสวยอะ ปั๊บว้าว <gasps> มันมีเวทมนต์ เมียวฉันน่ารักจังเหมียวเคลลี่ <laughs> ฉันก็อยากเป็นแมวเหมือนกันนะ <laughs> นี่เธอทำลูกโป่งให้แตกมันยากขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวเธอก็ได้เป็นเหมียวน่ารักแล้วนะอาลีน่าเธอกลายเป็นตัวอะไรเนี่ยอ๋อเขาเรียกว่ารูปปั้นไงว้าวนี่เธอแข็งเลยปะเนี่ย <laughs> อันนี้เอาลูกโป่งไปสิ โอ้ เธอลอยได้ด้วยเหรอฉันนึกว่ารูปปั้นมันจะอยู่นิ่งๆซะอีกอะ <laughs> อุ๊ยรองเท้าหลุดเจอกันนะ ช่วยด้วย <laughs> จบซะแล้วตอนนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูกันในวันนี้นะเรารู้นะว่าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้บอกเราทีว่าตอนไหนเป็นตอนโปรดของเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์แล้วกดกระดิ่งนะอ๋ออย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะถ้างั้นไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าไปนะ <laughs>